สวัสดีครับคุณผู้ฟังครับพบกันเช่นเคยนะครับกับคอลัมน์คนปลายซอยโดยเปลวสีเงินนะครับวันนี้ก็ตรงกับวันพฤหัสบดีที่ 22 เดือนกันยายนปีพุทธศักราช 2565 นะครับ วันนี้คุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาเรื่องราวของสถานการณ์ในยุโรปเรื่องราวของรัสเซียกับตะวันตกใช้คำว่าตะวันตกนะครับซึ่งแน่นอนแล้วครับว่าใครๆก็รู้ว่าเบื้องหลังจริงๆแล้วก็คืออังกฤษกับสหรัฐอเมริกานะครับ เกิดอะไรขึ้นที่นั่น แล้วก็ในบ้านเราเนี่ยถ้าเปรียบเทียบกันแล้ว เราได้ตื่นเต้นเราได้ตกอกตกใจกับเรื่องของสถานการณ์ในยุโรปหรือไม่อย่างไรเพราะว่าคุณเปลวเนี่ยหยิบยกเอาพรรคการเมืองขึ้นมาพรรคหนึ่ง พรรคอะไรไม่รู้นะครับ แต่เป็นพรรคการเมืองที่วันวันหนึ่งก็ไม่ได้พูดอะไรมากมายนักหรอกครับ นอกจากคำเพียงแค่ไม่กี่คำเท่านั้นที่เขาพยายามจะสื่อสารอยู่บ่อยๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็น คำว่ายุบสภาคำว่านายกลาออกไปคำว่าอย่าให้มันอยู่สืบต่ออำนาจเผด็จการ ก็พูดอยู่ทุกวี่ทุกวันเนี่ยแหละครับ เอาละครับพรรคการเมืองที่ว่านี้จะเป็นพรรคอะไรเดี๋ยวค่อยว่ากันแต่ว่าหัวข้อในวันนี้ที่คุณเปลวให้ไว้เนี่ยคือสงครามเขา เราเลือกตั้งถ้าจะต้องอธิบายความก็หมายถึงว่าสงครามก็เรื่องของเขา ของเราก็เตรียมเลือกตั้งกันแล้วกันนะครับเริ่มต้นอย่างนี้ครับคุณเปลวบอกว่าสงครามโรคผมอ่านไม่ผิดนะครับสงครามโรคโควิด -19 เนี่ย ดูเหมือนจะสงบไปแล้ว แต่ว่าสงครามโลกนิวเคลียร์ ตอนนี้ตั้งเขาทะมึนมาแล้วนะครับ ก็เป็นสงครามระหว่างสังคมนิยมรัสเซียกับทุนนิยมยุโรปแล้วก็สหรัฐนั่นแหละครับจะเรียกว่าเป็นแค่ปาหีขายกอเอี้ยกริมทางรถไฟหรือว่าคราวนี้จะเชิดชิงฉะกันจริงๆหรือเปล่าเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้ตอบไม่ได้ รู้แต่ว่าคราวนี้เนี่ยนะครับพี่หมีขาวมาดแมนอย่างประธานาธิบดีปูตินแห่งรัสเซียเนี่ยเอาจริงนะครับ ถึงขั้นออกแถลงกันเลยออกคำสั่งผ่านทางวิทยุโทรทัศน์ทุกช่องทั่วประเทศรัสเซียมีการระดมพลเตรียมรบแบบเต็มอัตราศึกนะครับจากปฏิบัติการพิเศษทางทหารที่เป็นอยู่ก็จะยกระดับขึ้นสู่ขีดสูงสุดนี่คือสถานการณ์ในยูเครนเรียกว่าเป็นการเข้าสู่สภาวะสงคราม ประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะครับ ไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับ ไม่ใช่เพื่อนเล่นหรือว่าเป็นลูกไล่ของจักรวรรดิอำนาจตะวันตกอย่างยุโรปกับสหรัฐไม่ใช่ปูตินไม่ใช่เพื่อนเล่นนะครับการที่ประกาศว่ามีการระดมพลเป็นทางการขนาดนี้เนี่ยนะครับมันจะมองเป็นอื่นไม่ได้แล้วครับ นอกจาก รำคาญว่ะ รำคาญกับการเล่นสงครามตัวแทนในครั้งนี้เหลือเกินไอ้นาโต้นาตัวอะไรนะขี้กะโลโทเอาไว้โม้แข่งกับชอชอจุดนะพอได้ชอชอเป็นใครก็คุณเปรมไม่ได้บอกมานะครับท่านผู้ฟังก็ลองแปลความหมายเองกันแล้วกันว่าหมายถึงใคร คุณเปลบอกว่าถ้าแน่จริงเนี่ยนะครับเอาสิครับอเมริกากับยุโรปนั่นแหละรวมหัวกันเข้ามาเลยเอาแบบ1 ต่อ 17กันแล้วกันแล้วก็มาดวลกันให้มันรู้แล้วรู้แรกกันไปเลยว่าใครกันแน่ อินทรีหรือว่าหมีขาวกันแน่คือเจ้ายุทธจักรที่จะเป็นผู้ครองอำนาจโลกในศตวรรษที่ 21 นี่แหละครับ นี่แหละครับคือข่าวล่าสุดจากยุทธการโนเนียโนเนียกันอยู่ระหว่างยูเครนกับรัสเซียที่ยืดเยื้อมาจนบัดนี้นี่ก็จะร่วมปีอยู่แล้วนะครับ คือผมเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยผมหมายถึงคุณเปลวเนี่ยนะครับเห็นข่าวนี้แล้วเนี่ยมันดูเหมือนว่าประธานาธิบดีปูตินเนี่ยจะเริ่มรำคาญนะครับกับการรวมหัวกันตอดนิดตอดหน่อยก็เลยจะเอาจริงๆแหละพออ่านข่าวแล้วก็เลยอยากจะบอกให้แฟนๆได้รู้เขารู้เรากันไว้เท่านั้นแหละครับ เอาอย่างนี้เก็บความจากข่าวของผู้ที่ใช้ชื่อว่ากรพัฒน์ทอล์ก เขาโพสต์เอาไว้เอามาให้อ่านกัน เขาเริ่มต้นอย่างนี้ครับบอกว่าล่าสุดนะครับประธานาธิบดีปูตินเนี่ยออกแถลงการผ่านโทรทัศน์และก็วิทยุทุกช่อง คำสั่งแรกคือการเรียกระดมพล 300,000 กว่านายด้วยกันเป็นการ ระดมพลจากภูมิภาคต่างๆที่มีประสบการณ์ในการรบนะครับขีดเส้นใต้ตรงนี้นะครับมีประสบการณ์ในการรบมาก่อนแล้วเพื่อที่จะไปเข้าปฏิบัติการในยูเครนชนิดที่ใช้ภาษาอังกฤษว่า very soon มีการสั่งเพิ่มงบประมาณให้กับกระทรวงกลาโหมพร้อมกับเรียกระดมทุกหน่วยงานด้านวิศวกรรมในรัฐวิสาหกิจแล้วก็บริษัทผลิตอาวุธเอกชนในรัสเซียเนี่ยแหละครับเพื่ออะไรครับเพื่อผลิตอาวุธแล้วก็ป้อนให้กับกองทัพรัสเซีย มีการสั่งฝูงบินทิ้งระเบิดตู 22M ตู 95 และก็ตู 190 เตรียมพร้อมครับสำหรับการทิ้งระเบิดทางยุทธวิธีแบบปูพรมในยูเครนซึ่งในแถลงการเนี่ยเขาระบุชัดเจนนะครับว่ารัสเซียเนี่ยพร้อมแล้วครับ พร้อมที่จะทำสงครามแบบเต็มรูปแบบยกเลิกการใช้ชื่อ เรียกว่าปฏิบัติการพิเศษทางทหารยกเลิกไปเลยถ้าหากว่าสหรัฐกับนาโต้เนี่ย ยังคงที่จะส่งขีปนาวุธระยะไกลให้กับยูเครนรวมไปถึงใช้ยูเครนเป็นสงครามตัวแทนอยู่ถ้ายังไม่เลิกนะครับรัสเซียก็พร้อมนะครับที่จะใช้อาวุธนิวเคลียร์เพื่อเป็นการตอบโต้ ถ้าหากว่าแผ่นดินรัสเซียถูกคุกคาม ซึ่งในที่นี้เนี่ยอาจจะรวมถึงแผ่นดินที่ถูกผนวกเข้ากับรัสเซียใหม่ๆด้วยเนี่ยนะครับ ถ้าถูกคุกคามเมื่อไหร่จะมีการสั่งกองเรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติดขีปนาวุธทางยุทธวิธีข้ามทวีปหรือว่า SSBN แล้วก็เรือดำน้ำพลังงานนิวเคลียร์ติด cruise missile หรือว่า SSGN รวมทั้งเรือลาดตระเวนขีปนาวุธนิวเคลียร์หนักปีเตอร์มหาราชขั้นคีรอฟออกปฏิบัติการทุกลำรวมถึงสั่งให้กองกำลังนิวเคลียร์เตรียมพร้อม สำหรับขั้นตอนปฏิบัติการตอบโต้สูงสุดเมื่อได้รับคำสั่ง นอกจากนี้เนี่ยนะครับประธานาธิบดีปูตินนี่ก็ยังย้ำอยู่ในแถลงการณ์ด้วยนะครับบอกว่ารัสเซียเนี่ยจะยอมรับผลประชามติของประชาชนเชื้อสายรัสเซียที่อยู่ในสาธารณรัฐประชาชนโดเนตสก์อยู่ในสาธารณรัฐประชาชนรูฮันส์ อยู่ในแคว้นซาโปริเซียอยู่ในแคว้นเคอร์ซอนและก็แคว้นต่างๆในเมืองในภูมิภาคดอนบัสที่ต้องการผนวกเข้ากับรัสเซีย รัสเซียจะทำทุกวิถีทางเพื่อให้การลงประชามติเนี่ยดำเนินการไปได้ด้วยความเรียบร้อยและนี่แหละครับ ต้องใช้คำว่านี่คือคำจริงไม่ใช่คำขู่ของปูตินนะครับ ปูตินจะบอกอีกครับบอกว่ารัสเซียมีอาวุธมากมายที่จะตอบโต้กับการคุกคามจากสหรัฐและชาติตะวันตกและนั่นไม่ใช่คำขู่เพราะว่ารัสเซียจะทำทุกทางเพื่อปกป้องคนของเราในภูมิภาคดอนบัส ท้ายข่าวที่คุณกรพัฒน์ ได้โพสต์เอาไว้บอกว่าอย่างนี้ บอกว่าแถลงการดังกล่าวของประธานาธิบดีปูตินเนี่ยนะครับเกิดขึ้นหลังจากที่สหรัฐกับชาติตะวันตกเนี่ยพยายามที่จะแบล็กเมล์รัสเซียเกี่ยวกับเรื่องของอาวุธนิวเคลียร์ทุกวี่ทุกวัน นั่นจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้ประธานาธิบดีปูตินเนี่ย รู้สึกรำคาญ นี่แหละครับ คุณเปลบอกว่าเนื้อข่าวเนี่ยก็มีเท่านี้แหละครับอ่านแล้วเนี่ยมันเสียวสงครามตังหงิดตังหงิดแต่ผมว่านะไม่หรอกครับปูตินน่ะกล้า แต่ว่าสหรัฐกับยุโรปเนี่ยเก่งแต่ในรูคือมันรู้มือรู้ตีนกันอยู่นานแล้วนะครับรู้กันมาตั้งแต่แต่ไรแล้ว ถนัดแค่การลอบกัดเท่านั้นแหละครับแล้วก็ใช้ชีสเค้กไปล่อหมาเป็นเครื่องมือในการบ่อนทำลายให้ขายชาติกัน คือที่เอามาบอกให้รู้ไว้เนี่ยก็เพราะว่าข่าวนี้มันตรงกับที่สายข่าวของผมรายงานตรงมาจากรัสเซียเอาเป็นว่ายังไงยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเตรียมรับมือกันไว้ตั้งแต่เนิ่นๆกันแล้วกันนะครับ ไม่ได้หมายถึงรับมือกับสงครามนิวเคลียร์นะครับไม่ใช่เพราะถ้าเกิดถึงขั้นนั้นเนี่ย ไม่ต้องมาเตือนอะไรกันแล้วครับตายแบบทัดเทียมกันหมดแล้วครับถ้าเกิดสงครามนิวเคลียร์ขึ้นมาจริงๆกันนะครับแต่ที่เตือนให้ระวังเนี่ยมันคือเรื่องของสงครามทางเศรษฐกิจกับการเงิน คือไม่ว่าสงครามจะเกิดหรือไม่เกิด แต่อันนี้มันเกิดแน่ๆคือไอ้เศรษฐกิจกับการเงินเนี่ยนะครับจริงๆชาวบ้านชาวช่อง คนทำมาค้าขายเนี่ยเขาก็รับรู้สัญญาณเงินเฟ้อเศรษฐกิจฝืดแล้วก็ปรับตัวกันไปแล้วในระดับหนึ่ง แต่มันจะมีอยู่แค่พวกเดียวเท่านั้นเองที่ยังไม่ยอมปรับตัวอะไรทั้งสิ้นเลยมันคือพวกไอ้บ้าเลือกตั้ง ไอ้คลั่งอำนาจ ไม่ต้องการลงทุนด้านทำมาหากินอะไรทั้งนั้น เอาหางเอาตีนราน้ำเข้าแวะทวงความเจริญของชาติบ้านเมืองไปวันๆนึงนะครับหอนไปวันๆนึง ยุบสภาบ้างให้นายกลาออกไปบ้างอย่าให้มันอยู่สืบต่ออำนาจเผด็จการบ้าง ก็เพราะว่าพวกข้าเนี่ยจะได้พาอาจอมมารโกงบ้านกินเมืองเนี่ยกลับบ้านอย่างเท่ๆไงครับ เขาบอกว่าพวกเขาเนี่ยเป็นฝ่ายประชาธิปไตยแต่ว่าแม่วันๆหนึ่งงานรับใช้ประชาชนเนี่ยไม่มีแล้วครับมีแต่พาพ่อกลับบ้านนั่นแหละงานหลักของเขานี่แหละครับคืองานของผู้อาสาเข้ามารับใช้ประชาชนในความหมายของเขา เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้พวกพันทาง จึงไม่ต้องการรับรู้สถานการณ์โลกอะไรทั้งสิ้นแหละครับ สถานการณ์ที่มันจะมีผลกระทบกับเศรษฐกิจชีวิตประจำวันของชาวบ้านไม่อยากรู้เพราะอะไรเหรอครับ ก็เพราะว่าพวกพันทางเนี่ยไม่ต้องกินข้าวไงครับวันๆนึงก็อยู่แต่ในคอกกินแต่อาหารเม็ดที่เขาโปรยมาให้แล้วก็เห่าไปเรื่อยเมื่อเจ้านายกระตุกโซ่กันยิ่งเข้าเขต6เดือนสุดท้ายของเทอมเลือกตั้งเนี่ยเห็นกกต.บอกว่า สภาผู้แทนราษฎรที่จะครบวาระวันที่23มีนาคมปี2566นะครับเพราะฉะนั้นกกต.ก็เลยปักหมุดแบบคร่าวๆว่าวันที่7พฤษภาคมปีหน้า น่าจะเป็นวันเลือกตั้งทั่วไปเว้นแต่ว่าถ้ามีการยุบสภาก่อนที่จะครบวาระ4ปีก็ต้องขยับวันกันใหม่นะครับซึ่งกฎหมายก็มีกรอบมีกติการองรับเอาไว้หมดแล้วนะครับไม่ต้องห่วงแล้วครับ เพื่อไทยของครอบครัวใหญ่ในหญิงเนี่ยเอาเลย ชลน่านก็คึกตะกุยคอกรีบประกาศแบบว่าเหยียบเปลือกกล้วยสไลด์บอกว่าเลือกตั้งคราวนี้เนี่ยถึงทีข้าบ้างแล้วนะเพื่อไทยจะไม่ร่วมตั้งรัฐบาลกับพลังประชารัฐเอาเข้านั่น ชลน่านเนี่ยไปถามนางพญาจันทร์สองล่าเขาหรือยังนะครับที่บอกว่าไม่เอาพลังประชารัฐของลุงป้อมเนี่ยไปถามเขาหรือยังครับ แล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับไปถามคนของพลังประชารัฐเขาหรือยังนะครับว่าพวกเขาเนี่ย จะเอาพวกเผาบ้านพวกโกงกินเมืองมาร่วมด้วยหรือเปล่า พูดแบบมั่นใจเหลือเกินนะครับชนิดว่าคับตูดคับดากซะเหลือเกินมาเที่ยวนี้เนี่ยเพื่อไทยยังไงยังไงก็ได้ตั้งรัฐบาลแน่ๆเอาอย่างนี้ก็แล้วกันไปหาวันว่างนะครับแล้วก็ช่วยกินยาถ่ายตราหมอตกเบ็ดซะบ้างนะครับจะได้ไม่เพ้อเจ้อเพราะว่าอุจจาระอุดตันสมองนะครับวันๆหนึ่งก็เอาแต่นั่งนับวันศาลรัฐธรรมนูญตัดสิน8ปีนายกแล้วก็เพ้อพกไปเรื่อยว่านายกประยุทธ์หลุดแน่ แล้วก็จะเสนอชัยเกษมนิติสิริชิงเก้าอี้นายกในรัฐสภา สติค่ะลูกสติ สตินะคะ รอฟังวันที่30กันยายนนี้ซะก่อนนะครับหน้ามันจะได้ไม่แหกนะครับ ดูอาการก็รู้นะครับว่ากระดีกระดาเมื่อเห็นสองพรรคร่วมภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์งัดกันอยู่ทั้งเรื่องลงชิงสสภาคใต้โดยเฉพาะเรื่องที่กินใจกับประชาธิปัตย์ที่ภูมิใจไทยเนี่ยไปลงมติหนุนให้กู้ยืมเงินกยศ.ไม่ต้องมีดอกเบี้ย ประชาธิปัตย์เขาก็เอาคืนด้วยกันโหวตคว่ำพรบกัญชาของภูมิใจไทยนั่นแหละครับ ทีนี้ไอ้ความแตกต่างหรือว่าความแตกแยกของคนอื่นเนี่ยมันก็คือความสุขสดชื่นของเราก็อาจจะคิดประมาณนั้นนะครับเพื่อไทยก็เลยวาดวิมานฝันไปไกลถึงขั้นมั่นใจว่าถ้าบิ๊กตู่หลุดปุ๊บเนี่ยต้องเลือกนายกใหม่ชัยเกษมโดยเพื่อไทยได้คะแนนจากความแตกแยกนั้นหนุนแน่ๆนะครับ หรือถ้าเกิดลุงตู่ยังไปต่อเนี่ยเลือกตั้งใหม่ประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยก็คงจะอยู่ร่วมกันไม่ได้แน่ๆพลังประชารัฐก็ไม่ต่างไปจากช้างงาหักสักเท่าไหร่หรอกครับทำไมประชาธิปัตย์ก็ภูมิใจไทยเนี่ยแหละครับพรรคใดพรรคหนึ่งยังไงก็ต้องมาร่วมรัฐบาลกับเพื่อไทยแง่ๆชลน่านเพื่อไทยก็เลยกอดหมอนข้างฝันหวานไปถึงขั้นนั้นเลยทีเดียวแล้วก็รีบไปขยายฝันให้นายใหญ่กับนางพญาฟังเร็วๆเลยนะชลน่านนะอย่าลืมนะ รับประกันได้ว่าอาหารเม็ดเนี่ยเป็นกระสอบกระสอบได้รับการตบรางวัลแน่ๆ เอาอย่างนี้ครับเรื่องสภาจะยุบหรือไม่ยุบ แล้วก็แน่ๆจะเลือกตั้งกันวันไหนเนี่ย สองเรื่องนี้เนี่ยอย่าเพิ่งเป็นควายตื่นคอกกันตอนนี้เลยเอาเป็นว่า1 ธันวาเป็นต้นไป ค่อยมาเบิ่งตาดูแล้วก็เงี่ยหูฟังกันแล้วกันนะครับว่าถ้าจะยุบ แล้วจะยุบวันไหน ส่วนเรื่องวันที่30 กันยาที่หมายมั่นเนี่ยว่าลุงตู่จะตกเก้าอี้เนี่ยนะครับเรื่องนี้เนี่ย เอาอย่างนี้ ไปเล่นไกลๆไปไอ้พวกไร้เดียงสาทั้งหลายเนี่ยนะครับ